แตงโมลูกบักไงคุณน่ะลูกน้อยนี่สิว่าสองโลบุญที
ไม่หอมเลย
สองโลเลย จับดูสิ แตงโมหนูปลูก
ไปมาจะไปเต้น
อ้าวจึงจะไปเต้นกัน
แม่
แม่แตงโมโอ้โอ้โอ้พาโอ้ยอย่าพาไปดึงนะมันสิขาดมึงโมสิบ่สุก <laughs> ปะปะปะออกไปออกไป ออกไปโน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 อ้าแตงโมสิขาดไป ออกไปเลย อ๋อมาโลกหญ้าแล้ววันนี้เออยายบอกให้โลกหญ้าออกเฮ้ยเออเก่งเก่งอะ ดูดูยายมาหา ดูดูหัวยายหายายดิ ยายมาหา
พอยังพอดู
อืมต้นไม้อ๋อยายยายถอนหญ้าเออพลอยถอนหญ้าอยู่ยายพาถอนนี่นั่นนั่น เฮ้ยเออเก่ง
หน่อยจ้า
อ่า
หน่อย
ยายยายเพิ่งดึงเพิ่งดึงไปหายายก่อน
อ่า
ไม่ดึงไม่ดึงยายเหนื่อยแล้ว
นี่
โอ้ยเนาะ นี่ยายถอนเออถอนหญ้า
อ้าว อ้าวทำไมเอ้ย ว้าว
โรคหญ้าให้คอย อืม ไม่ใช่สวยแล้วโรคหญ้า
มากัดตัวกันมา
ไหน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  ไหนไหนไหนกัดตรงไหนลูก ไม่ใช่สวยแล้วโรคหญ้า ไหนยายดูสิ
มาเถอะ
มดกัดอะไรอย่ามาหัวดีกับยายนะไม่เอานะน้องเพชร มานี่
มาจัง
มันไม่มีมดแดงหรอก
เฮ้ย
เพชร
มาแกะ แกะเฮ้ย แกะ มันแกะเฉย
พอแล้วลูกเสร็จแล้วอ่าดูเสร็จแล้วพอแล้วพอแล้วดึงหญ้า
พอยังน่าอยู่พอยังน่าอยู่
อ๋อพลอยดึงหญ้าอยู่ ดึงทีละต้นลูกดึงทีละต้นอ่า ยายพาดึงหญ้าเมื่อนั้นเลยเลยมาดึงมัน
อ่าอ่า อ่า แกะ
มาใส่รองเท้าก่อน หัวดีเลยเพชร
โอ้
หัวดี ดูดูพี่พลอยจะทำได้ไหม
ไม่สามารถ
ไม่เอา อย่ามาจับอย่ามาจับได้ไหม
ผู้ขายใช่ไหม
อย่ามาจับได้ไหม หอมเลย เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวหอมใหม่ดิหอมใหม่สิ เพื่อนอันหอมใหญ่ เหนียวเหนียวตัว พุดพุด
เต้นรำเต้นรำ
เอามันเข้าไป
เอายายยายมายายมาเล่นด้วย
ยายมาเล่นด้วยยายมา
ยายมาเล่นด้วยลูก
ฮะ
ทวด
ทวดทวดมา หุ่นหุ่น
ทำไม เขาจะมาช่วยทำไม
แดง ไปเดี๋ยวนี้
นี่แหละมันแลนออกไปผุนย้ำย้ำคนมามันไปหาหมาเฮา
ช่วยช่วย
เต้
มันสิไปเซ้งกัน
เต้เอาจะมีหมาบ่
หมาน้อยบ่ทันใหญ่เด้
เออ
อันนี้มันหลายปีแล้วฮะ
จะทำไม
เออ
จะทำ
ตาตา
พรุ่งนี้ค่อยเก็บพรุ่งนี้ค่อยเก็บมันลื่นมันลื่น
พรุ่งนี้ค่อยทำลูก
มันลื่นมาทางนี้เร็ว
รองเท้าไป หัวดีเพิ่นนี่ คุ้มให้คอยถอดรองเท้าออก ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้มันต้องใส่รองเท้าตา ใส่ให้หน่อย แล้วยายพาขี่รถเนี่ย ขี่รถให้ยายดูหน่อยลูกขี่รถให้ทวดดูหน่อย คุ้มนกงา ล้มอีกแล้ว เดี๋ยวเจ็บขานะนะ
ล่มสิ
อืม
มือนั่นแหละ
เมินนั่น เอาขึ้นขึ้นขึ้นก่อน จับดีๆขึ้นดีๆเดี๋ยวมันจะล้มอีก
เบื้องหน้าเบื้องหน้าใส่กันคักๆนะ นะ
อ่าเลี้ยวไป เปิดให้ทั่วเอาเอาต่อถอยถอยถอย
เลี้ยวเป็นบ่
เอาไปเดินหน้า
เอาทีทีแล้ว
ไปคนละคันเร็วๆไปแข่งกันนู่นนู่นแข่งกันไปนู่นเลยไปหน้าบ้านเลยเร็ว
ขั้นหน่อยๆเนาะซื้อไม่ซะนี่
ไปละ มาทางนี้ มานี่มานี่ มานี่มานี่ มานี่เลยแข่งกันเร็ว หาตัวก่อน นานนาน ได้แล้ว มาวันนี้ขี้เป็นแล้ว มาเร็วเร็วเร็วมาหายาย น้องเพชรจับรถเอ้ยน้องเพชรชนชนฮะ น้องเพชรชนชน ต้นไม้ข่อยเมื่อวานเกิดไรหรอ ต้นดอกไม้อะ ต้นดอกไม้
เก่งเก่งมากเก่งมาก
เฮ้ย
ทวดทวดทวด
ทวดทวด เออทวดทวดอยู่เนี่ย <laughs> บอกทวดอยู่เจ้าของ เออ เออ
เป็นหยังมันแสบตาถึงได้สีตา นี่เดียว เอาไปกับมาอยู่นี่